ดาวซ้ายดาวข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ผม
ตายไปตัวนึงออกตายไปตัวนึงละ
สองตัวเห็นปะ
ดาวตัวหนึ่งแต่หน้าชุบขึ้นมาแล้ว
ตายครับ
จากข้างหลังอะเล็งมาจากข้างหลังอะ เนี่ย
มีตัวชุบสวย
ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone 2.0 เช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้คิดจะมาเล่นปืน ที่ตัวเกมเขาแจกฟรีกันนะ ก็คือกระบอกนี้เลยนะครับ Lachmann 556 นะครับผม ก็บูปินนี้เป็นบูปินที่เขาแจกฟรีนะ วิธีที่จะได้มาเนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่เข้าไปที่ store ตรงนี้เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆหน่อยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่พอดีคิดกดรับแล้วนะครับ มันก็เลยแบบเข้าไปใน My Bundle ของคิดแล้วเนาะ พอรับมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยกระบอกนี้นั่นเองนะครับผมลายมันจะเป็นแบบว่า bomb สติกเกอร์เยอะๆหน่อยนะก็คือสติกเกอร์แบบเหมือนเป็นลายสติกเกอร์แปะทับๆกันเยอะๆเนาะ นี่ไงมันเขียนอยู่ Warzone 3 ปี ก็น่าจะเป็นลายที่ครบรอบ 3 ปี Warzone นะครับผมก็ของแต่งมันจะมีมาแต่งมาให้แล้วนะ ทั้งหมด 5 ชิ้น ไปดูที่หน้าของแต่งกัน ของแต่งที่มันให้มาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการจูนปืนเนี่ยเราต้องมาจูนเพิ่มเองนะครับผมโดยที่คิดจูนไว้ muzzle คิดจูนไว้ประมาณนี้ ส่วนบาเรลคิดจะจูนไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็แม็ก60 นัดเนาะไม่ได้จูนไว้เนาะมันไม่มีให้จูน <laughs> สต็อกจูนไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ scope MOP แหมตัวยอดฮิตซะด้วยจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ไหนๆมันจะเป็นลายสติกเกอร์ bomb แล้วใช่ไหม ที่จะแปะลายเพิ่มให้มันสักหน่อยวะ ลายแรก GG ไป GG Easy ลายที่2เป็นลายทีมที่คิดซื้อมานะครับทีมสีม่วงนั่นเอง ลายที่3เอ้ยมีสติกเกอร์ bug ด้วยว่ะดูดิ <laughs> เกมดี ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นลายนี้แล้วกันครับสติกเกอร์ครบรอบ Warzone ที่มันแจกมาให้เช่นเคยนั่นแหละ ก็มาใส่ด้วยกัน bomb สติกเกอร์เพิ่มเข้าไปอีกเนาะ <laughs> ก็ปืนนี้ก็ถือว่า damage อ่ะมันค่อนข้างเบานะ ถ้าเทียบกับ Hemlok อ่ะถ้าไปยิงวัดกับ Hemlok ก็น่าจะแพ้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้นะ fire rate ค่อนข้างสูงเหมือน M13 เลยนะครับ แต่ damage เนี่ย แรงกว่า M13 นิดนึง แล้ว fire rate ช้ากว่า M13 หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังพอเล่นได้นะ ปืนนี้ ข้อดีของปืนนี้มันยิงนิ่งด้วยครับ ยิงค่อนข้างนิ่งเลยนะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่า Lachmann 556 กระบอกนี้จะยิงเป็นไง เดี๋ยวเชิญรับชมในคลิปได้เลยครับ ไป let's go
แม่งลงฝั่งนู้นเลยว่ะ
อุ้ยใกล้จัด นี่เป้าหมายเราอะ
อ๋อ
วิ่งหาเราหรือเปล่าครับ ครับ
เฮ้ยเอาเรื่อง
อุ้ย
ทนายยิง
หลัง
เฮ้ย
หลังหรือดีคอยวะ
ยิงกูรัวๆเลยวิ่ง คนอื่นไม่ยิงเลยไงวะ
กองกระสุนครับมีคนลง
ไป อุ้ย
อุ้ย
เหี้ยเอ้ย อยู่ในบ้านหมดเลยเหรอวะ
ข้างหลังข้างหลังครับ
ของกรอบแบบ หน้ากากทองใครชุบกันอยู่วะตอนนั้น
เฮ้ย
ตายแล้วตัวชุบ
ทำไมไม่เห็นใครเลยวะไปเก็บโหลดเดี๋ยวาไป
ปะ ตัวโล่ลองนะ
อยู่ในโหลดอะ
เยอะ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  เขาเกาะ
เฮ้ย ชุดม่วง เหมือนกู บอดไซส์
ข้างหลังเลงว่ะเพื่อน
โอเค
หรือว่ามันโดดล่มอยู่ก็ไม่มั่นใจว่ะ
อาจจะ ไปได้ เก็บแล้ว
ชอบอยู่บนหัว
ครับอยู่ ประสาท
อ๋อชอบอยู่ข้าง
อ่ะใช่ไหม
หน้าชั้นหนึ่ง
ตามให้
ชั้นบน
โหเยอะจัด
นี่ห้องนี้เลย
กูไม่ได้อ๋ออาบชุบเลยโอเค
ดาวอีกตัว ทำกรอบแบบ ไม่มีแล้วห้องนี้
ตรงนี้มี self revive อยู่ตรงนี้มี self revive
ห้องบนชั้นบนสุดอะ บนปราสาท ปะ
เฮ้ยกูไปซื้อยูก่อนได้ปะ เฮ้ยมีคนโดด
ข้างนอก ครับ อีกหนึ่งข้างหลังข้างหลัง นี่ทางนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยปั๊มเกาะอยู่
เสร็จแล้วมาผมนี้ให้
เฮ้ยตรงข้างนอกก็มี สวย
ซ้ายมือเล็งผมอยู่
บ้านนี้ ดูบ้านล่างให้ตรงที่มันอยู่กันอะ ยังไม่ออกอีกเหรอต้องออกได้แล้วนะ
ไม่ออกกันเหรอ
ต้องออกได้แล้วนะ
ไอ้หนุ่ม
เกาะแตกหนึ่ง
ซ้ายออกตัวหนึ่งเพื่อน
อือฮึ
ดาวซ้ายดาว
อืม
หน้าผมมีตัวนึง
อีกตัวหนึ่งปะตัวหนึ่งอยู่หลังบ้านอะหลังบ้าน
เจ็บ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 
อ่า
เอ้ยตรงเนี้ยมันดาวแต่มันไม่รู้มันชุบตัวเองขึ้นมายัง
ให้กูซ้ำไปละ เฮ้ยปราสาทปะหน้าประตู
โอเค
เลี้ยวห้องขวาไปละ ตัวเดียวนะ
ยิงหน้าผม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อีกหนึ่ง
ได้เสียงจากหลังว่ะปราสาท
เฮ้ยข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าเลย
โอเค มาร์กมา
ตรงนี้เลย
โอเค
ข้างหลังซ้ายมือ
ออกซ้าย ซ้ายไปตัวออกซ้ายไปตัวนึงครับ
สองตัวเห็นปะ
ดาวตัวหนึ่ง
สไนแจม
ใช่ใช่เพราะผมลงไปชุบไม่ได้ผมดูหลังให้สโมกก็ไม่มี
มีปืนอยู่มีปืนอยู่อะไรยิงเลยขึ้นมาละ
แล้วหน้าชุบตัวเองขึ้นมาฝั่งสุดตัวท้ายกูยิงน็อกไปแต่หน้าชุบขึ้นมาแล้ว
<laughs> ตายครับ
เอ๊ะ
ไว้เลย
หมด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 
นี่เจอ
ลองช็อต ลองช็อตเลยเฮีย มาดิ
นอนแอบเลย
โดนยิง
ไปรถเมล์เต็มเลย
ใช่ใช่
ตรงเนี้ยเต็มเลย
เห็นละเห็นละ เฮ้ยตรงนี้ใกล้เราตรงป้อมยามตรงเนี้ย
ข้างหน้าข้างหน้าใช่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 
ใช่ใช่ อยู่ข้างในไอ้ระวัง
โอ้โห
ดาวละ
สวยครับ ชุบเองได้เลย
ข้างบนเหรอวะอุ้ย
หมดหมด cover ก่อนนะเข้า cover ก่อนนะอย่าเพิ่งดาวนะ รีปืนแป๊บ
สวยครับ
ไอ้กูเห็นทนายตัวหนึ่งอะ
น่าจะป้ายรถเมล์นั่นแหละ
เล็งมาจากข้างหลังอะเล็งมาจากข้างหลังอะ เนี่ยขึ้นฮอแล้วขึ้นฮอแล้วทนายขึ้นฮอแล้ว
เฮ้ยศูนย์ AR ไม่มีกล่องกระสุนปะ ศูนย์ AR ไม่มีนะ
ไม่มีกล่องกระสุนไม่มี
เฮ้ยข้างหลัง โอ้โหโทษทีครับ
ไม่มีศูนย์ AR นะ ที่ยิงไม่ได้
ล็อกอยู่ตรงรถยังไม่ออกเลยตายแล้วเหรอ
ยังไงอยู่ละ ขอศูนย์ AR หน่อยนะขอจากศพเด้อ
ผมมีศพผมอะ
อยู่ใต้ตีนเต็มเลยเพื่อน
รู้เรื่องรู้เรื่อง ทำเกาะแป๊บฮอน ช้าหน่อย
วงอยู่ไหนวะ
ทำเกาะนะช้าหน่อย
วงไปทางนู้นเหรอ
เป็นที่อะไรไม่ใส่หน้ากากนะสัตว์ บนล่างว่ะฮอน ไม่เราอยู่ได้อยู่เราอยู่ได้นี่ว่ะ
ว่าไงนะ
ใต้ดินมันอยู่ไม่ได้มันต้องออก
มันจะออก
ซ้ายเล็งหลังเล็ง
ซ้าย ใช่มันต้องออกทีเดียว ตัวครับ มีตัวชุบสวย
โอ้ตาแรกก็แชมป์เลยวะ
เอาเรื่อง
<laughs>
แล้วแชมป์แบบ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับแต่ละปืน Lachmann 556กระบอกนี้เนาะ ปืนฟรีก็ยิงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ก็อย่าลืมไปกดรับฟรีกันนะครับใน store เนาะ ก็จริงๆแล้วกระบอกนี้คิดมีเซตแต่งที่คิดแต่งเล่นไว้อยู่นะไว้เดี๋ยวมาลงให้ดูในภายหลังนะครับเซตแต่งที่คิดแต่งไว้เนาะก็
เออเต้ก็ตอบเลย ยังไม่เข้าที่
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดด้วยนะครับผม
เข้า เออตอนนี้เข้าเยอะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นปืนอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เหี้ยอะไรนอนเยอะแยะ แทบได้นะแต่อย่าเผ็ดเดี๋ยวเด็กกินไม่ได้